ใช้เก้ามิลหมดแล้วใช้เก้ามิลหมด ตอนนี้หนูยังเข้าไม่ได้เลย
หนูเข้าไปแล้วออกไม่ได้
ด้วยแรงตามทานตอนนี้ยันทำมาช่วยเอ่อตุ๊กแรงตามทาน มาทุกวันนะ
ครับสวัสดีครับ
เขาบอกว่าตุ๊กตุ๊กไหนวะคิดว่าตุ๊กไก่หงตุ๊กข้าวใหม่
ครับผม ไม่มีครับของเราไม่มีของขายเลยครับ ต้องสั่งต้องเอาตัวอย่างมาครับเราจะก๊อปปี้ตัวเก่าครับ ไม่มีมีแต่อะไหล่ครับมีเป็นชิ้นๆครับมีทรานซิสเตอร์มี resistor
แค่นี้มันไม่มันสูงนะอาจารย์ มันสูง
เป็นตัว เป็นชิ้นๆรายละเอียดละเอียดนะครับ รีเลย์มีครับ ไม่มีหน้าร้านครับ
ดูห้องน้ำข้างหลังที่ ทำท่อไว้
ที่นั่นเป็นที่ตั้งครับที่ตั้งที่เคมสินค้า
โอเคเพราะว่าใช่เพราะว่าถ้า
ครับผมครับ
เราไปกินที่ห้องน้ำ ช่องลมอีก แล้วก็นี่คือห้องน้ำผู้หญิงนะอาจารย์
ชุดอะไรครับรหัส
แล้วก็เดินออกมา นี่ก็เป็นส้วมหนึ่งสองสาม กั้น partition หนึ่งสองสาม มีอ่างล้างมือ
ครับ
อันนี้ช่องที่จะเดินท่อท่อออกไป
ครับ สเปคมันอยู่ในในหน้าเว็บอยู่อยู่นะครับ รายละเอียดอะ
ก็คือผมน้ำเป็นที่อาจารย์
อยู่ด้านล่างอะครับ
ดีตะกอน
มันจะเขียนไว้
เหมือนเหมือนกันอาจารย์แต่เพียงแต่ว่าวันนั้นน้ำมันไม่ไหลผมก็เลยขุดคลองจากคลองมาใส่
ว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้าง
นี่เดี๋ยวต้องคิดต้องแยกหน้าลายออกเพื่อที่จะให้คอนกรีตมันจับหัวเสา
ครับ
เวลาก่อนที่จะสวม
ตอนตอนยิงลายครับให้ survey ยิงลายแล้วก็ลูกหมูอีกประมาณสักเซนหนึ่งครับเพื่อยัดเพื่อว่า
กล่องอะไรครับ
อาจารย์
ของเราของเราไม่เน้นพัดลมครับไม่ให้ใช้พัดลม อุปกรณ์เราไม่มีพัดลม เราจะทำไม่ใส่พัดลมเพราะว่าพัดลมเป็นตัว ปัญหา เราจะทำกล่องใหญ่กว่าปกติ เพื่อการระบายความร้อนด้วยตัวเอง โดยบรรยากาศเมืองเมืองไทย
เนี่ยอาจารย์ตรงนี้ เดี๋ยวจะมันจะอยู่นะจะอยู่นะหัว ขึ้นไม่ขึ้นตรงนี้ปึ๊บ
รถยาบังคับ
แล้วก็ขึ้นตรงนี้ทางนี้
ของเราไม่เกี่ยวของเราไม่ไม่ได้ขายนะครับ
ลิฟต์ลิฟต์ใช่ไหมอ๋อ อ๋อแต่บันไดยังไงบันไดก็ต้องมีไว้หน่อยคนมันเยอะ
ไม่ไม่ทราบอะครับต้องดูว่ามันเป็น
ยังไงก็ต้องขึ้นชั้นสอง
จะเอาไปทำอะไร เพราะของเรามาตรฐานแคนาดานะครับของยุโรป ไม่ใช่ของจีน
อันนี้ปูนนี่เดี๋ยวเอาออกนะกั้นนะกั้นไว้เวลาขังขังขังน้ำขังน้ำเฉยๆนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออก
ครับ
คือตอนนั้นอันนี้มันโอเคละ
ครับ ว่าของเรามันเป็นของ มาตรฐานอเมริกามันไม่ใช่ของจีนไม่ใช่ของญี่ปุ่น
เล็บนั่นเล็บอาจารย์ความกว้างเล็บ ทางลาด ทางลาดทางลาดขึ้นมานี่ทางลาดจะขึ้น
มันมี